ตรงนี้ใช่ไหมที่น้ำตก
ดูดิดูดิโอ้โหน้ำตกสวยจังเลยอ่ะ สวยมากเลยพี่ก้อย
ว้า ฉันไม่กล้ามองฉันกลัว
ทำไมอ่ะสวยเนาะหนูเนาะ
ฉันมองกล้องหลังละกัน
โอ้น้ำตกสวยจังเลยอ่ะทำไมสวยขนาดนี้
ทุกคนอา
โอ้สวยมาก
ย อายจ๋า โอ้ยเดินมาก
โอ้
คนอะไรเดินขนาดนี้
ไม่กล้ามองข้างล่างเลย
สวยขอบคุณค่ะ
ตรงนี้คือน้ำตกอะไรคะ
อ้าววันนี้เก่ง
น้ำตกมังค้าค่ะ
โอ้ย
โอ้สวยอะเนาะ
น้ำตกนะทุกคน
น้องถ่ายน้องไอไอ ปริถ่ายให้หน่อย
ได้ค่ะ
สวยมาก
ว้าว
เดี๋ยวพอดีกำลังถ่ายวิดีโอแป๊บ
เอากล้องหนูนะคะ
ได้ได้
ว้าว
โห
เรากำลังนั่งกระเช้ากันอยู่นะคะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย กลับกล้อง
ค่ะ
ใครจะลุกพี่ลุก
ทำไมอ่ะ กลัวเหรอ
ไม่มันเหมือนแบบว่า
โอ้โหดูดิภูเขาก็สวยเนาะ
ดักข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่หรอกมันไม่เป็นไรใช่ไหมน้องมะลิ
ใช่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เออ
โอเคได้ได้ได้
ดูดิดูดิโอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยว
หลายตัว
สวยเนาะ
โทธรรมโมสังโฆ หลับตาหลับตาหลับตา
Ơi gì đó ơi.
เราลอยอยู่บนอากาศ
Còn
ถ่ายภาพนิ่งไม่ได้เลยกลัว
โอ้สวยอ่ะ
cái chi đó bia hay là chi đó?
เอาภาพนิ่งไหมไอ
ไอ้อายกล้อง
อืม
Biết rồi.
อายดิ
เออไอถ่ายรูป ดิ
Không biết
กล้อ งอายดิ
bác thì chữ chi luôn á, chưa bán
ถ่ายให้หน่อยนะ
เออสวยจ้ะ
gà.
ถ่ายให้หน่อย
โอเค
Gà ở Thi Sách gần sân bay.
นะ
อ่ะ เอาพี่ก้อยพี่ก้อย วางโทรศัพท์ดิโอเค
Rồi rồi ok, cảm ơn nha.
อืมเดี๋ยวพี่ค่อยไปแต่งรูปอีก
เอาเดี๋ยวนั่งใหม่นั่งใหม่โทษ
Ờ, ngày đi không có, ngày mai cũng được.
โทษโทษ นั่งใหม่นั่งใหม่เร็ว
สวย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 
หูเอื้อ
Ờ,
โอเค อุ้ยนี่ติด
mai mai cho đặt tầm khoảng 1 giờ chuyến khách á.
ด็อกเตอร์ได้สวย
เออติดด็อก เตอร์เดี๋ยวเอายาวคนเดียวพี่เอาชอบเอาหลายคน
อ่าพี่ถ่ายให้หน่อย แบบมุมนี้เลยเออ
โอ้ยมุมไอสวยอ่ะเพราะว่ามันมีที่สีแดง
ความสูงอ่ะ
เหรอโอเคอ่ะ
เออเลิศไขว่ห้างไขว่ห้างเธอไขว่ห้างไขว่ห้างเดินเดินเออเธอเลิศมาก
โอเค อืม
เธอไปเลือกเอานะฉันก็อาจจะถ่ายให้เธอไม่สวยมากเท่าไหร่นะ
ไปเลย
โอ้ยสวยอยู่นะฉันชอบ
โอเคอ่ะรัวมารัวรัว
อุ้ยฉันหูอื้ออะ
หูอื้อเหมือนกัน
เออโหเออ
ทำท่าไปเลยฉันเธอไปเลือกเอาเออ
สวยอะเนาะดูดิโอ้
เลือกได้เลือก
จริงๆอยู่ข้างบนนะคะสวยมากอยู่ข้างบนอ่ะสวยกว่านี้ใช่
ใช่ไหมเหมือนวิวแบบฝรั่งเศสเลยเนาะ
กล้องสวยว่ะกล้องใสมากเลย
ค่ะ คือเอาจริงๆอ่ะปกติ
อืม
อ่ะ
ถ้าเขาไปเขาก็จะไปกลับอยู่ในวัน
พี่อื้อ พี่อื้อ
ก็เลยเขาก็จะไม่ค่อยมีเวลามาเที่ยวเหมือนเราหรอกค่ะแต่เดี๋ยวมา มาเลยก็จะพาไปปราสาทพระจันทร์เป็นโซนใหม่ที่เขาสร้างมาใหม่
สวยไหมอาย
สวยสวย
ให้พี่มันดีเขาถ่ายให้
เลิศเลยอะเลิศเลยอะ
พี่ค่อย
อ่ะเดี๋ยวถ่ายด็อกเตอร์ก็ได้
ฝีมือไม่ค่อยดี
อืม